ตะกี้นี่ก้อนนี่กินล้างมือดิ
เดี๋ยวนี้โบราณแล้ว
ทุกมื้อต้องถ่ายรูปก่อนได้กิน
เมียน <laughs> เอามายำไหนก็บ่มีคนกินเนาะก็มีเอออากินอยู่ ต้องน้องนั้น เมียก็บ่กล้ากินสดแต่น้ำ พร
เฮาก็เฮาก็บ่ค่อยกินเนี่ยแต่เฮาก็กินได้
กินผมกินเบิดเนี่ย
มันเป็นคนมาบ่เคยกินกล้ากิน
ยามมันซื่อๆบ่มียามเฮาก็บ่ได้กินดอกแม่นบ่เพื่อน
เฮานี่ซีมเบิด
อืม
กินแต่สัตว์เลื้อยคลานนั่นว่า
กินเบิด ต้มอึ่งครับต้มอึ่งวันนี้ มุมเก่าเลยตัวนี้ที่ท้ายลงมือนั้น
นั่งกินจีหมูของเขาลูกชายโทรน้ำเองตั้งหอดเกือบทุ่มหกโมง
เมื่อวานไอ้มือนั่นนะ
ปึ๊ดเลยเออ
วันอาทิตย์นะ
อ่า ติดใจมาสั่นสั่งอีกแล้ว มัดจำไปแล้วเจ้ามีแล้วสั่น
หมูน่ะ
เออมันได้เบิร์ดไหมเก้าร้อยไหม
ไหลมาเป็นโตเลย
แม่นมันเชื่อเองแค่เองเลย
ไอ้เออคูณ
แม่นมันได้กินเบิร์ดไหมปกติไปซื้อเขาแปดเก้าร้อยตัวละพันกว่าบาทนั่น เขาเรียกมาให้มันบ่อย่างมาให้
อืม
นอน
งามอีหลีว่ะ มีหอดใบประขามด้วยมื้อนี้
ผู้ใดอยู่ในบ้านเมษาบ่
คนไปจอด
เมษานอนกินนม
ส่งพนักงานแล้วก็จอดเก็บเอาอยู่หั่นมาไปซื้อต้มมึงกันนะวะมื้อวานนี่
นี่นะ ที่เพิ่นน่ะเก็บมานึกว่าเขาแถมให้นะ
โอ้ยว่าเก็บเอาวานนี่เก็บมาแต่วานนี่
เมื่อวานไปอยู่เห็นใบมะขามว่าสิเก็บมานำเพิ่นเฝ้า
เขาฮู้จักอยู่แล้วว่า
พี่หน่วยเฝ้าเฝ้าพี่รถก่อนเอารถออกมาก่อน
ฮู้จักไว้แล้วว่ามีอึ่งอยู่แล้วเลย
ไปกับประมาณ
จอด ซื้อนี่ก็นะว่าเอาใบประกาศมา
เกือบสี่โมงแล้วไปเห็นรถคันนั้นโกสิติดก็เกือบประมาณห้าโมง
ห้าโมงเช้า
โกสิติดต้องไปแยกน้ำมงแยกน้ำมันอีก
เนี่ยย่าน
ติดหรือบ่บัดนี้
ย่านท้องมันระเบิดนี่
แบตเอาแบต แบตบดีไปอีกบ่นี่ แล่นมาเอาสามสี่โลบมาหาร้านแบตอีก
กินบ่ท่าน
ไปเอาแบตใหม่ไปใส่บ่ได้พึ่งเลยบ่นี่
หึ
ฮะ
ท่านกินบ่
อันกินเป็นบ่
กินบ่ได้อึ่ง
โอ้ครอบครัวตัวอ้วน
ลูกยังไงมันคือพอครับ
มาแล้วมากินนะต้องมากินกันนะ คุณน่ะถ่าตะนุ่ยมาหมดตะนุ่ย
ลูกยังไงมันคือพอแต่คือไปแต่หุ่น
เหลือแต่ซักยันข้างหลังตัวบ่นี่
รอรอทีมงานอยู่นี่ทีมงานมันท่านโผล่มา
ครับโอ้ยหย่อนแห้งเก่งแห้ง บอกให้มาไม่กิน
โอ้คักคัก น้ำเพิ่นเด้อนั่น
มีสาเรานั่น
อืม
โอ้เมษาเอาน้ำเมษามาให้ลุงเลยเหรอ โอ้ เก่งจังเลย
ต้อง โดนเติมได้นี่ไปเรื่อยอ่ะ
โอ้ยบ่ได้กินง่ายดิ
เคี่ยวจนน้ำแห้ง
ผมบอกว่าอืม
อีหลี
จะได้เพิ่มน้ำเด้บัดนี้
แมน
พอบ่ทันได้ปรุงไงข้อยใส่แต่อันนี้ไว้ซื่อ
ครับ แมนแมน
มันเหนียวแบบ
มันได้
ถึกแล้ว
ร้อน
เหนียว
ต้มให้มันเปื่อยมา
มันเหนียวมันเหนียว
กระดูกแข็งบ่
อืม อีหลี
มันโดนอึ่งเผาบ่คืออึ่งย่างเขานี่บ่คืออึ่งไล่นะ
มันบ่เปื่อย
อึ่งไล่นะมันบ่เปื่อยไง ตัวเสียบ
อืม
อืมเลือดเลือด
บ่ได้มา กินข้าวน้ำกินข้าวน้ำ บ่ว่ามันกินข้าวน้ำกินนี่ กินอึ่งน้ำกินข้าวน้ำ
อันนี้เก๊กบ่พอแล้ว
ขี่สิ
เอาน้ำมาอีก เก๊กเอา
เนี่ย
ขยะมาอีก
อันนี้
อืมถุง
เอานี่ดิ
ถุง
เอา
นี่ถ้าแจ็คบ่พอมันจะเป็นตรงที่ อืมเฮ้ย
อืม
อืม
อืมเต็มกระมัง
กินบ่เด้อเขาบ่ได้วุ่นนี่ กิน นี่ไปเลย
ลูกแข็งอีหลีวะเนาะบุคายเนาะ อืมน้ำบอกเขาว่ามัน เผานี่แข็งว่ะ
มันก็เปียอยู่ รู้สึกว่าหมอนี่มากวนว่ะ
แมงวัน
บ่กินหมอนี่มากวนผู้อื่นว่ะ กินปลาเดือบอง กินปลาเดือบองมากวนเขา เอาไปเลยมัน
เต็มหม้ออื้อหอนๆครับพี่น้อง
ครับผมครับ
เอาลูกน้องเขาไป
ปา ด
อึ้งนะครับบ่แม่นมีตั้งแต่น้ำเด้
อึ่งยังแน่นี่
อึ้งเผาอย่างเดียวครับ บักตรดตรด
อึ่งยางมันห้องแบบไหนท่าน
อึ้ง งาง
บ่อันนี้ห้องห้องเกิดเกิด
ตรดตรดตรด
เอาบ่คือกันนะ
อันนี้เราเคลื่อนรถทัวร์นี่ เบิ่งครับเบิ่งนี่การกินนี่ต้องซักนี้
หัวทิ่มติ
บริอืม
เอา
นี่
อืมเอาหัวเขาก่อน
อืม
อ่าสุดยอดสุดยอดนมอึ่งครับพี่น้อง อึ่งเผา แม่นบ่อึ่งเผา
จากนั้นโอ้อันนี้แก๊กว่าพอดครับนี่
<laughs> มีแต่ขี้
นี่นี่ต้องขี่ครับนี่ ต้องเจอขี่ออก
ภาษาไทย ภาษาไทยเขียนไงวะ
ฮะ
พอเอาสระเอา
เพาะเหรอ
พอเอาพอไม่พอไม่ถูกเป้า
อึ่งเผาเหรอ สระเอ พอพึ่ง สระอาสระอะ
พอพัน พอพัน พอพันตัว
พอผ่านบ่อึ่งเพาะบ่โอ้อึ่งเผา
ถ้าเป็น
โอ้พอสำเภาคันอึ่งเผา
มันก็เป็นเผาตัวนี่
พอสำเภาตัว
เผา
อึ่งเผาพอสำเภา
อึ่งเผา
อืม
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 เขาก็กินสิ่งอะไรคืออื่น
อืม
หน่อยใจเด้อ
ครับ
ต้องใส่แว่นด้วยทางนี้สวัสดีครับ
มาเด้อมาเด้อ
อืม
เช้าหาคนผู้นั้นได้ดวงดี
อืมข้าวหาอย่างใครอยู่อยู่
เออมันต้องมีอีกนะ
<laughs> มีตัวเดียวทันละเบิ่งแล้ว
โหดปะกินโหดดิ
โหดมันหาเบิ่งไข่
กินโหดดิกินโหดเด้อว่าบ่โหดเด้อโหดดิ
โอ้ยของเสียบเลยนี่คือต้มอึ่งต้ม
ตำเนาะพี่เนาะ
ไอ้
ตำคือเจ้าตำสุดนั่นไหม
ตำน้ำพริกตำนั่น
ตอนน้ำพริกตั้งแต่ตามญี่ปุ่นนี่ที่ลงให้เบิ่งอีกเที่ยนึงตัวเหมือน
คน เดี๋ยวโทรศัพท์ไปปะ
อืม บ่ทางพุ่น
มันเห็นปะเขาเขาซาไปปุ๊บมันเริ่มสิมีมันดิ
มันออกนะ มันอึ่งบ่
อืมดูแข็ง
อย่าลืมนะอย่าลืมเข่าเลย ใส่มันอ่ะใส่
ไม่มีหรอก ขี่มันก็บ่ค่อยมีปานใด
ยกตัวอย่าง
แบบใดวะอึบ
ลองมึงเด้อลองมึงเด้อ
อึบ
ดูพี่กินอ่ะ
ซิมก่อน อืม อืม
เอามีพริกผงอ่ะ มีพริกผงวะเฮ็ดแก้วไหม
มี
เฮ็ดแก้ว
อืม
เขาใส่แล้วมันจิ้มมันใช่ไหมอีก พี่ว่าน่าจะเขาท่า อืม
โอ้
ฮ้อน เบาจังหน่อย
กินหอนๆแล้วดี
พี่ไอ้วะพี่พี่อยู่ดีเนาะ
เบื่ออยู่ เบื่ออยู่
ช่วง ช่วงนี้ช่วงโควิดเขาต้อง กินร้อนช้อนกลาง
อืม
ล้างมือบ่อยๆ
อืม อืม
ล้างดูโพด มือ จากหานิ้วเหลืออยู่สี่นิ้วเลย
อืมรุดเบิดดิ
มันเป็นขี่มันเนี่ย
อืมผมกินเบิดโต
มันเป็นขี่มันเนี่ย ต้องใส่น้ำน้ำ
อืม พ่อใหญ่
อืม
แซ่บหลาย ไปแล้วคลิปนี้ สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
<laughs>